เอาหมุนหมุน
เลย
หมุนหมุน
ไม่ลงเหรอ
เอาหมุนทางนี้ เอาหมุน
แม่
หมุนอีก ไม่หมุนทางนี้
น้องจับ
เร็วเร็วเร็ว มาแล้ว มาแล้ว
ตามมา
เย้ ไปแล้ว เย้ ใช่ไหม ได้สีอะไรครับน้องได้สีอะไร ได้ลูกบอล
เดินไปบอกแม่ดิเดินไปบอกแม่
ลูกบอลสีอะไรมาให้แม่ดูหน่อย
ไปกินวันนี้ก็ได้พี่อ้อ ไม่กินใช่ไหมไปกินพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ร้านเปิดกี่โมง
เย้ โอ้ลูกบอลสวยเลย น้องได้สีอะไรครับเอามาให้แม่ดูหน่อย สีส้มเหรอ อุ๊ยโอ้มีสีส้มด้วยยายเอาสีส้มให้น้องหน่อย สีส้มสีส้มติด สีส้มติด สีส้มติด สีส้มติด
ฮะ
สีส้มติด
มันของคุณเก่า คนเก่ามันหมดแล้วมันเอาออกไม่ได้
ต้องพกมาทางนี้ พกมาทางนี้ เขาเสียไม่แห้งหมดละ
เยอะเลย ไหนแม่ดูซิสีอะไร
ใส่คือไม่ใช่
สีอะไร สีชมพูเก่งจังเลยโอ้เก่งมากเลยครับ เย่เย่เย่ดีใจ ดีใจดีใจ
สีส้ม
สีส้ม
เย่เย่
เอ๊
เอาไม่ง่วง